ทูลอำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์ เป็นเด็กกตัญญูเพราะเป็นหลานที่ต้องกลับมาที่บ้านในช่วงพักการเรียนตอนกลางวันทุกวัน ถามว่ามาทำไม น้องบาสต้องกลับมาป้อนข้าวป้อนยาให้กับคุณยายอายุ70 ปีชื่อคุณยายทองพูนศรีโชติ คุณยายนอนป่วยเป็นอัมพาตมา16 ปี น้องบาสเนี่ยบอกว่าพ่อกับแม่รับจ้างก็ต้องออกไปทำงานตั้งแต่ตอนเช้า แล้วกว่าจะกลับบ้านก็ตอนค่ำเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว ยายซึ่งป่วยเป็นอัมพาตขยับตัวไม่ได้มา16 ปี น้องบาสเกิดมาก็เห็นคุณยายเป็นอย่างนี้ นะฮะ จนกระทั่งเมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะตอนอยู่ประถม2หรือป.2 น้องบาสก็ตัดสินใจว่าช่วงกลางวันเนี่ยจะกลับมาจากโรงเรียนแทนที่จะเอาเวลาไปวิ่งเล่นกับเพื่อนเพื่อจะมาดูแลป้อนน้ำป้อนข้าวแล้วก็ป้อนยาให้กับคุณยาย
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วลูก
ม.1ครับ
อยู่ม.1 แล้ว
ทำมา5 ปีแล้วฮะต่อเนื่องอย่างนี้แหละ
เรากลับมาป้อนข้าวกลางวันยายอย่างเงี้ย
ปัจจุบันฐานะอาจจะไม่ได้ยากจนเหมือนเมื่อช่วง5
เป็นเวลากี่ปีแล้ว
ปีก่อนตอนนั้นจนมาก
แล้วครูรู้เรื่องไหม
รู้
แต่น้องบาสบอกนะว่าก็ยังทำมาอย่างต่อเนื่องนี่แหละ
แล้วแม่เราไปไหน
แม่เราไปทำงาน
แล้วอาจารย์ประจำชั้นของน้องบาสนะฮะนางอรชาเขียวมณีบอกน้องบาสเป็นเด็กที่มีผลการเรียนดีมากด้วย
แม่ไปทำงานแล้วพ่อล่ะ พ่อไปทำงานพ่อแม่ไปทำงานเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำหน้าที่กลับมาป้อน
ครับ
เป็นอย่างนี้ทุกวัน
เป็นที่รักของเพื่อนๆด้วยแล้วก็ช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างดีนะคะ
นั่นแหละฮะได้รับใบประกาศจากสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ค่ะใบประกาศเกียรติคุณเยาวชนดีเด่นด้านศาสนาและจริยธรรมค่ะ
อันนี้ต้องชื่นชมนะฮะ ไม่ง่ายนะครับเด็กในวัยนี้เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะวันนี้อายุ12ใช่ไหม
12เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้วอ่ะค่ะ
ทำมาแล้ว 5 ปีตอน7 ขวบ7 ขวบเนี่ยพ่อกับแม่ต้องไปทำงานแต่เช้าแล้วเดินกลับมาที่บ้าน เพื่อจะมาดูแลคุณยายที่ป่วยเป็นอัมพาต ป้อนข้าวป้อนยาป้อนน้ำ แล้วค่อยกลับไปเรียนหนังสือต่อแล้วเย็นก็กลับมาก่อนคุณพ่อคุณแม่ที่ไปทำงานจะกลับ ดูแลคุณยายแทนคุณพ่อคุณแม่ นี่เป็นเยาวชนตัวอย่างฟังเสียงน้องบาสสักนิดหนึ่งฮะ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วลูก
ม.1ครับ
อยู่ม.1 แล้ว
ครับ
เรากลับมาป้อนข้าวกลางวันยายอย่างเงี้ยทุกวันเป็นเวลากี่ปีแล้ว
5 ปีครับ
แล้วครูรู้เรื่องไหม
รู้ครับ
แล้วแม่เราไปไหน
แม่เราไปทำงานครับ
แม่ไปทำงาน
พ่อก็ไปทำงาน
พ่อไปทำงานพ่อแม่ไปทำงานเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำหน้าที่กลับมาป้อน
ครับ
เป็นอย่างนี้ทุกวัน
ครับ
นี่แหละฮะ เห็นไหมฮะ ตอนผม12 ขวบผมจำได้ว่ายังไม่ได้มีความ เข้าใจอะไรขนาดนี้เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
และหลายคนคงเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่
แต่นี่รับภาระ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของครอบครัวตั้งแต่ยังเล็กเลย น่าชื่นชมนะฮะ